จากตามกฎหมายตามสัญญาจ้างแรงงานมาเรื่องภาษีครับ ทรัพย์สินที่นายจ้างลงทุนซื้อเช่าซื้อเช่าแบบ leasing หรือจะเช่ามาตามปกติ ทรัพย์สินเหล่านี้เป็นสมบัติ ของ นายจ้าง นายจ้างเอามาบันทึกเป็นทรัพย์สินก็จะมีประเด็น ที่เราจะคุยกันในครั้งถัดไป ว่าทรัพย์สินเหล่านี้จะบันทึกบัญชีอย่างไร ทรัพย์สินเหล่านี้จะ คำนวณภาษีอย่างไรของนายจ้างแล้วนายจ้างมีข้อดีมีข้อเสียอย่างไร แต่ในส่วนส่วนของลูกจ้าง ลูกจ้างที่ได้รถประจำตำแหน่งไปแล้วคำถามคือลูกจ้างจะต้องเอามาคำนวณเพื่อเป็นประโยชน์เพิ่ม สำหรับตัว ลูกจ้าง ในการคิดคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือไม่ ในอดีตก็มีความไม่ชัดเจน ตีความ ในแต่ละพื้นที่ของสรรพากรแต่ละพื้นที่ก็ไม่ตรงกันแต่ล่าสุดมีตัวอย่างของคดีที่ศาลฎีกาท่านตัดสินมาแล้วนะครับว่า รถประจำตำแหน่ง ไม่ต่างจากเครื่องมืออำนวยความสะดวกประเภทต่างๆ เช่นเครื่องใช้สำนักงานคอมพิวเตอร์เครื่องปรับอากาศที่นายจ้างจัด ให้แก่ ลูกจ้าง ดังนั้นไม่นำมาคำนวณเป็นประโยชน์เพิ่ม ไม่นำมาคำนวณเป็นประโยชน์เพิ่มอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นค่าพาหนะเหมาจ่ายที่จ่ายให้เท่าๆกันเป็นรายเดือนศาลฎีกาท่านตีความว่าต้องนำมารวมคำนวณเป็นประโยชน์เพิ่มเพราะเป็นเงิน อันนี้เป็นกรณีของคดีที่เกิดขึ้นกับอัยการจังหวัดที่มีรถประจำตำแหน่ง แต่ก็สามารถจะเลือกได้ว่าไม่เอารถประจำตำแหน่งแต่เอาเงินค่าพาหนะเหมาจ่ายรายเดือนนะ ดังนั้นผลทางภาษีต่างกัน อันนี้ชัดเจนแล้ว ต่อจากนี้ไปไม่มีการตีความ ที่แตกต่างกันอีกแล้วนะครับ คำถามต่อมา ในทางปฏิบัตินายจ้างจัดให้มีรถประจำตำแหน่งแก่ลูกจ้างในตำแหน่งต่างๆเนี่ยในทางปฏิบัติ by practice จะต้องมีอะไรบ้าง ก็จะต้องมีเรื่องของ compensation and benefit policy อนุมัติโดยคณะกรรมการบริษัท ไปโยงกับเรื่อง เอช อาร์ policy เอช อาร์ ก็จะมี สอง กลุ่มนะฮะ เอช อาร์ ดี Development เอช อาร์ เอ็ม Management ก็จะไปแยกเป็น เอช อาร์ เอ็ม Management การบริหารจัดการตัวผลประโยชน์ของพนักงานผู้บริหาร ตัวนี้ต้องทำให้ชัดเจน มีคำถามว่าทำไมจะต้องมีการอนุมัติจากคณะกรรมการบริษัทในเรื่องที่เป็นรถประจำตำแหน่ง สำคัญสิครับ รถหนึ่งคันนี่คันละหลายล้าน ท่านมี สิบ คันก็เป็น สิบ สิบ ล้าน ท่านมีโอ้บางบริษัทนี่มีเป็นร้อยคันก็เป็นร้อยล้าน รายจ่ายเหล่านี้เป็นรายจ่ายสำคัญ ดังนั้นคณะกรรมการบริษัทจะต้องให้ความสำคัญ แล้วก็อนุมัติลงมาในเชิงนโยบาย เพราะในคณะกรรมการบริษัทเป็นในระดับ policy maker คือคนกำหนดนโยบาย ก็จะมีประเด็นว่าเรื่องนี้ใครบอกกฎหมายก็ไม่ได้บอกแต่ในอดีตครับ เคยมีคำพิพากษาตัดสินเป็นแนวทางให้เราศึกษาเป็นบรรทัดฐานได้ว่า รายจ่ายสำคัญสำคัญของบริษัทคณะกรรมการบริษัทจะต้องให้ความเห็นชอบ จะต้องอนุมัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรและมีกำหนดในรายงานการประชุม แล้วในรายงานการประชุมนั้นก็สามารถใช้อ้างอิงได้ ในทางปฏิบัติ เจ้าหน้าที่สรรพากรก็จะถามว่ารายจ่ายสำคัญเหล่านี้เนี่ย ขอรายงานการประชุมคณะกรรมการบริษัทหน่อย ก็จะมีคนสงสัยว่าเพราะอะไรนี่คือที่มาครับว่าศาลนั่นเคยวินิจฉัยเป็นบรรทัดฐานให้เราเห็นเป็นแนวทางละ ว่ารายจ่ายสำคัญ คณะกรรมการบริษัทต้องเห็นชอบต้องอนุมัติก่อน ไม่ใช่อยู่ดีอยู่ดีๆก็อยากจะทำอะไรก็จ่ายออกไปไม่ใช่นะครับ เพราะงั้นในเรื่องของรถประจำตำแหน่งหรือ Executive Car เวลาเราพูดเนี่ยเราพูดทั้งตามกฎหมาย ตามสัญญา ตามภาษี ตามทางปฏิบัติ by law by accounting by tax by track practice ก็จะมีประเด็นตามมาว่าอ้าวเมื่อมันไม่มีความชัดเจนอะไรพวกนี้แล้วเราจะศึกษาจากที่ไหน จะมีรถได้กี่คัน กฎหมายก็ไม่ได้กำหนดอยู่ที่ความจำเป็นและสมควร ถามว่ายี่ห้ออะไร อันนี้ก็ต้องดูว่ารถนั้นใช้ในกิจการอะไร รถตู้นั่งได้หลายคน รถผู้บริหาร นั่งแล้วสะท้อนถึงภาพลักษณ์สะท้อนถึงตัว image ของบริษัทนะครับ หรือเป็นรถใช้งาน รถกระบะ รถบรรทุก รถสิบล้อ รถหกล้อ รถพ่วงอะไรก็แล้วแต่ อยู่ที่ความจำเป็นและสมควรไม่ได้กำหนดในเรื่องของยี่ห้อและจำนวน ดังนั้นเวลาเราพูดถึงรถประจำตำแหน่ง หรือรถผู้บริหาร สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังและใส่ใจก็คือความชัดเจนที่จะมี รถนั้นๆเพื่อใคร และทำไม ขอบคุณครับ